Kerry Flash Express Bake Express คุณต้องทำหักหน้าที่จ่ายด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณไปส่งกับไปรษณีย์ไม่ต้องทำหักหน้าที่จ่าย นั่นหมายความว่าอะไรคะ ใบเสร็จต้องชื่อบริษัทเป๊ะที่อยู่เป๊ะ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีเป๊ะ กระบวนการหักหน้าที่จ่ายต้องมีเป๊ะ มีคนถามว่าค่าโฆษณาค่าส่งไปรษณีย์ต่างๆเนี่ยนำเอามาเป็นค่าใช้จ่ายได้หรือไม่ ตอบแบบนี้ก่อนนะคะนำเอามาเป็นค่าใช้จ่ายได้อยู่แล้ว เมื่อพิจารณาว่ารายจ่ายนั้นเนี่ยจ่ายเพื่อการได้มาซึ่งรายได้ หรือถ้าพูดกันเป็นภาษาเข้าใจง่ายๆ คือเฮ้ยเรามีรายได้แล้วเราก็มีรายจ่าย มันจับชนกันได้อยู่แล้ว มันตรวจสอบได้ ถ้าคุณรู้แบบนี้โอเคทำใจสบายก่อนว่าเอามาเป็นค่าใช้จ่ายได้ แต่ประเด็นของเรื่องนี้ก็คือว่าปัจจุบันคุณทำธุรกิจในรูปแบบอะไร บริษัทห้างหุ้นส่วนที่เรียกกันว่านิติบุคคล หรือนะคะเป็นแบบบุคคลธรรมดา เพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะรูปแบบของรายจ่ายที่แบบพูดไปเนี่ย ค่าโฆษณา Facebook นะคะ ค่าขนส่งไปรษณีย์เคอรี่ต่างๆ มันจะมาบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยเขาเรียกว่าความพิถีพิถันหรือความปราณีตด้านงานเอกสารต่าง ถ้าเป็นนิติบุคคล บริษัทกับห้างหุ้นส่วน ใบเสร็จต้องถูกต้องค่ะ ต้องเป็นชื่อของกิจการเราที่อยู่ต้องถูกต้องเลยค่ะ และที่สำคัญเพื่อความสมบูรณ์นะคะ ถ้าคุณส่งเป็นกลุ่มของ Kerry Flash Express Bake Express คุณต้องทำหักหน้าที่จ่ายด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณไปส่งกับไปรษณีย์ไม่ต้องทำหักหน้าที่จ่าย นั่นหมายความว่าอะไรคะ ใบเสร็จต้องชื่อบริษัทเป๊ะที่อยู่เป๊ะ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีเป๊ะ กระบวนการหักหน้าที่จ่ายต้องมีเป๊ะ ความสมบูรณ์ของงานเอกสารถึงจะโอเค กลับกันถ้าคุณเป็นบุคคลธรรมดา ทุกวันนี้ค้าขายในรูปแบบของบุคคลอยู่เลย อยู่ในชื่อเรา อยู่ในชื่อพ่อแม่เรา ยังคงอยู่เป็นชื่อร้านค้าแบบบุคคล ก็ต้องกลับมาพิจารณานะคะว่าการยื่นภาษีบุคคลของเราเนี่ย เราเลือกยื่นแบบไหน แบบที่หนึ่งค่ะ มีรายได้หักค่าใช้จ่ายเหมา ค่าใช้จ่ายเหมามีค่ะ ค่าใช้จ่ายเหมาของประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ สูงสุดอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ รายได้ หนึ่งล้านบาท หักค่าใช้จ่ายได้แค่ หกแสน รายได้ สองล้าน หักค่าใช้จ่ายได้แค่ล้านสอง ดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องดูก่อนว่าตัวคุณเองเนี่ยเลือกหักค่าใช้จ่ายแบบไหน แบบเหมาก็ต้องยอมรับที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนบอกว่าซื้อของมาอย่างนึงค่ะครูอาจ แปดสิบ บาทขายร้อยหนึ่ง เอ๊ะ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์มัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าไปเลือกแบบเหมาอ่ะ เหมาได้แค่ หกสิบ อย่างนี้มันก็ไม่คุ้มสิครูอาจใช่ค่ะ มันไม่คุ้มเลย เพราะว่าการเลือกเหมาข้อดีของมันคือไม่ต้องจดรับจ่าย ไม่ต้องเก็บบิล ดังนั้นถ้าคุณไปเลือกแบบเหมาเนี่ย บิลต่างๆที่คุณจ่ายไปค่าโฆษณา Facebook ค่าขนส่ง ค่านั่นค่านู่นค่านี่ไม่ต้องเก็บบิลเลย แล้วก็ไปเลือกเหมา แต่เลือกอัตราที่แบบทำไมคะ สูงสุดได้แค่ หกสิบ กลับกัน ถ้าคุณเป็นบุคคลธรรมดา แล้วคุณรู้สึกว่ารายจ่ายคุณสูง เลือกเหมามันไม่แฟร์ คุณโอเคที่จะเก็บใบเสร็จ ใบเสร็จทั้งหมดเป็นชื่อคุณ ร้านค้าเป็นชื่อคุณ ใบเสร็จก็ต้องเป็นชื่อเรา นึกออกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยคุณโอเคที่จะจดรับจ่าย และคุณโอเคที่จะมีการเก็บบิลค่าใช้จ่ายทั้งหมด แม้กระทั่งจ้างพนักงาน คุณก็เก็บรายจ่ายเงินเดือนทั้งหมด การส่งไปรษณีย์ การส่งของนะคะ การส่งทุกอย่างค่าโฆษณา คุณเก็บบิลหมด คุณจดหมด เอามาบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายหักตามจริงได้แปลว่าคุณมีรายจ่ายเท่าไหร่คุณเตรียมเอาไว้ แล้วคุณก็กรอกลงไปตอนยื่นภาษีบุคคลธรรมดาแล้วเลือกว่าหักตามจริง คุณมีสินค้าคงเหลือไหม คุณมีการซื้อสินค้าเข้ามาไหม คุณมีค่าใช้จ่ายไหม คุณมีเงินเดือนเท่าไหร่ คุณมีค่าเช่าไหม คุณมีค่าใช้จ่ายต่างๆเท่าไหร่ คุณใส่เข้าไปได้ นึกออกไหมคะ แต่บอกก่อนนะคะ เราก็ไม่ได้หมายความว่าคุณซีซัวใส่เข้าไปทั้งๆที่ไม่จดและไม่เก็บบิล หลังๆมานี่กรมสรรพากรก็เริ่มมีการเข้าไปตรวจแนะนำผู้ประกอบการที่เป็นบุคคลธรรมดา และยื่นแบบค่าใช้จ่ายตามจริง ว่าคุณมีเอกสารเนี่ยสัมพันธ์กันกับไอ้ที่คุณกรอกไหม หลังๆก็มีการตรวจเช่นกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยหวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์ให้กับทุกๆท่านได้ทำตามได้อย่างถูกต้องและเป็นระบบ